สวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะเออตื่นเต้นมาก
ฟรีนเบคเป็นไงบ้างเอ่ย
ใช่ตื่นเต้น
เป็นครั้งแรกที่เราได้มาร่วมงานกับคนคมชัดลึกค่ะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ เป็นเกียรติมาก ๆ เลยค่ะ ที่ได้ร่วมงานกับคมชัดลึก แล้วก็ โอ้โฮ คนเยอะมาก
ใช
ๆ เลยค่ะ บรร่ยากาศดีมาก ๆ ค่ะ
เตรียมเตรียมชุดมาเป็นยังไงพวกเรา
อ๋อ วันนี้
<laughs> เป็นไงดีอะวันเนี้ย
เหมือนยังไง
<laughs> วันนี้เป็นแบบ
Princess
Yeah, look like a princess you know
Princess yeah
I เป็น lady
เออ
แม่มด
Vampire
แวมไพร์
Vampire
แสดงว่าวันนี้ฟรีนเบคโตเป็นสาวแล้วใช่ไหมอ่า
โตแล้วค่ะ
โตขึ้นมานิดหนึ่งค่ะ <chuckles>
โตให้หนูโตนิดนึงได้ไหม
เออ
อัปเดตอาการหน่อยฟรีนเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ค่ะ
อืม
เอ่อตอนนี้อาการก็คงตัวค่ะ แบบว่า ก็จะเรียกว่าอะไรดีดีขึ้นบ้างเล็กน้อยค่ะ
อาหาร
แบบไม่ไม่ไม่ค่อยเป็นไข้เยอะเท่าเมื่อก่อนค่ะใช่
อ่าเรียกว่าคือได้แบบว่าได้มีเวลาพักผ่อนแล้วฟื้นฟูนิดนึงไหม
มีมีบ้างค่ะฟื้นฟูฟื้นฟื้นฟูบ้างเลยค่ะ
มันยังมีส่งผลกระทบอะไรอยู่ไหมครับลูกกับการที่เราไปทำมา
ถามก่อนเลยดีกว่า
มีมีบ้างค่ะเวลาเวลาทำงานเราก็จะมีแบบว่ามีไข้ขึ้นมีเจ็บคออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พ่นยาทานยา
มีของกำลังใจข้างไหมจ๊ะ
อ๋อเขาเป็นกำลังใจให้ทุกทุกเวลาอยู่แล้วค่ะ
ใช่ ดูแล ดูแลตลอดค่ะ
อ่าถามเลยที่เพิ่งจบไปเนาะเออแฟนมีตของเราโหเป็นยังไง
ค่ะ
เออตอนนี้
บ้าง
ดีใจมากรู้สึก่แบบเราทำเต็มที่แล้วก็ตั้งใจทุ่มเทมากๆค่ะพอแบบเห็นแฟนๆมีความสุขแล้วก็ยิ้มได้แล้วแบบหายเหนื่อยแบบเวลาที่ทุ่มเททั้งหมดก่อนหน้านั้นคือรู้สึกคุ้มค่าที่ที่ที่นี่คือเวลาที่เราคอยจริง
ใช อืม แค่วันนั้นเห็นทุกคนแบบ
หายเหนื่อยเลยไหม
เออ อยู่ที่นั่นมันมีความสุขมาก ๆ ค่ะ
หายเหนื่อยเลยไหมเพราะว่าเตรียมตัวมาก็
หายเหนื่อยเลยค่ะ
ๆใช่หายเหนื่อยเลยค่ะแบบ
หายเหนื่อยเลยค่ะ
ชื่นใจเนาะ
ใช่ พอเห็นทุกคนแล้วแบบมัน มัน มัน pay off จริง
มันมันตื้นตัน
ๆอะ ใช่
วันนั้นประกาศอะไรไปบ้างเอ่ยอ่ะ
เออ
อ
โอ้
บอกได้
า World Tour
<laughs> มีมี world tour ก่อนเลยค่ะ ก็หลากหลายประเทศ แล้วก็มีเอ่อหนังใน coming soon <laughs> The Passenger
ใช่อ่า The Passenger ค่ะ
ใช่ The Passenger
เนื้อเรื่องจะเป็นยังไงก็ต้องรอติดตาม <chuckles>
อะไรอีกอะไรอีก
อะไรนะคะ?
มีอะไรอีกบ้างคะ
มีโปรเจกต์ใหม่ของค่ายด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นเอ่อซีรีส์ บี แอล ใช่รักสังหรณ์ซึ่งก็แอบกระซิบว่ามีอาอาอาจจะมีพวกหนูนะนิด
ใช่ค่ะ
เออไม่ถามแล้วมั้งไม่ถาม
หน่อย
เออ
หนู หนูขออนุญาตฝากหนังแล้วกันนะคะเอ่อ
ใช่อ๋อฝากหนังเบกกี้ค่ะ
ใช่เอ่อ Long Live Love นะคะ เข้าโรงน่าจะวันที่ สิบเก้า เอ่อ June ค่ะ ก็ตื่นเต้นมาก
อืม
อยากดูมาก ๆ ค่ะตอนนี้ค่ะ
ซีรีส์คู่เป็นยังไงบ้างที่พอจะแบบพูดได้อะไรเงี้ยลูก
อ่าซีรีส์คู่อาจจะมีในอนาคตค่ะ
ใช
แต่ว่าต่อนนี้เราเปิดโปรเจกต์หนังก่อนค่ะ
ค่ะ
แต่มีแน่นอนค่ะ
แต่ อ๋อ
และในส่วนของวันนี้นะคะ วันนี้เรามาเชียร์ใครเป็นพิเศษไหม
อืมจริงๆหนูเป็นกำลังใจให้พี่ๆทุกคนเล่ยแบบว่า
ใช ใช่
เอ่อทุกๆคนเก่งมากแล้วก็แบบว่า ดีใจที่ได้ได้เจอทุกคนแล้วก็ร่วมงานกับทุกคนในวงการค่ะ
ใช่เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลย
ไม่ อ่าโอเค
ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
อ่ะสู้นะสู้นะ
ค่ะ